เรื่องบริษัท SenseTime ที่ทำไมกลายเป็น สตาร์ทอัพที่ เรียกว่าก้าวหน้าไปได้ค่อนข้างจะมาก <laughs> ในระดับโลกในด้าน
ครับ
AI นะครับ
ครับผมSenseTime เนี่ยครับสำหรับคนไทยจำนวนมากบางทีอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะแต่จริงๆแล้วสำหรับที่เมืองจีนเนี่ย
ครับ
SenseTime เป็นหนึ่งในบริษัท AI ชั้นนำ และจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าชั้นนำของโลกในยุคปัจจุบัน
อ๋อครับ
นะครับ ถ้าถามว่าเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมคิดว่าก่อกำเนิดของ SenseTime เนี่ยมีความสำคัญ นะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาเริ่มต้นจากการที่เขาเนี่ย มีพื้นฐานด้านการวิจัย นะที่ดี นะครับพอ
ครับ
นักวิจัยตัวยงของเขาเนี่ย คืออาจารย์ ถังเสี่ยวโอ เป็นนักวิจัยฮ่องกงครับ
ครับ อ๋อเป็นชาวฮ่องกงนะครับ
เดิมเนี่ยอยากจะไประดมทุนและ list อยู่ใน ตลาดสหรัฐ
อ๋อครับ
แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับความร่วมมือไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีพอ
ครับ
รัฐบาลจีนเห็นนะ บอกเฮ้ยคุณไม่ต้องไป คุณมาที่นี่เลย
อยากจะไป
จีนแผ่นดินใหญ่
NASDAQ นะ <laughs> ครับ
จีนแผ่นดินใหญ่มีเงินทุนเหล่านี้เป็นอย่างดี นะครับ
อืม
ก็บอกว่าเข้ามาจัดตั้ง นะสำนักงานอยู่ที่ เซี่ยงไฮ้
โอ้ครับ
นะครับ และตอนไอ้สำนักงานที่เซี่ยงไฮ้นี่ก็ต้องบอกว่า หลังจากนั้นนะครับบริษัทก็เข้าไป list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
โอ้ครับ
นะที่ฮ่องกง นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ผมคิดว่าเป็นพื้นฐานที่ดีทำให้เขามีแหล่งเงินทุนทำให้เขามีแล้วเขาพอมีงานวิจัยที่ดีเนี่ย มันก็เป็นพื้นฐานในการที่จะต่อยอดอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับถามว่าเขาเก่งเรื่องงานวิจัยด้านอะไรนวัตกรรมด้านอะไร
ก็ทำอะไรบ้างครับ
นะครับ ท่านอาจารย์ถังที่เมื่อกี้ professor ถังที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะ
ครับ
คนนี้เนี่ยเป็น นักวิจัยตัวยงเกี่ยวกับเรื่อง Deep Learning
โอ้เป็น Deep Learning นะ
เกี่ยวกับเรื่องของระบบการจดจำใบหน้า
โอ
นะตัว Vision Recognition
้ ครับ Recognition
นะครับ อันนี้จากคำบอกเล่าที่ผมได้ฟังนะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
Vision Recognition ครับ
การถ่ายภาพแต่ละภาพผ่านกล้องของ AI ของบริษัท SenseTime เนี่ย
ครับ
สามารถจับ หน้าตาเป็นแสนภาพ ได้ในเวลาเดียวกัน และวิเคราะห์ในเพียงเสี้ยววินาที
แสนคนนะฮะภาพหนึ่งที่แสนคนเนี่ยนะวิเคราะห์ได้เลยนะฮะโอ้
เป็นแสน ใช่ครับแล้วก็ไม่จำเป็นด้วยว่า จะต้องกังวลใจว่าจะต้องโทษนะถอดแว่นถอดหน้ากาก
ครับ
เราเคยได้ยินข่าวใช่ไหมมีการชุมนุมประท้วงที่ฮ่องกงแล้วก็ใส่หน้ากาก
ต้องถอดแว่น ครับเอาล่มกัน
บอกว่า จีนก็บอกว่าถ้าเขาจะ activate ระบบนี้เอาไป จับกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมประท้วงสามารถทำได้เลย
โอ
นะครับ
้
อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของเขาแต่ไอ้พื้นฐานเหล่านี้ มันนำไปสู่ประโยชน์ในหลายอย่างครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าพอมีระบบพวกนี้เนี่ย SenseTime ก็เลยเอาไอ้พวกนี้ไปต่อยอด โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ Smart City
อืม
SenseTime วันนี้ทำ
อ๋ออ๋อ
<coughs> เอาระบบของเขาเนี่ยนะ ไป ช่วยพัฒนา Smart City หรือเมืองอัจฉริยะ ในเมืองจีนมากกว่า100 เมือง
ครับ
เมืองต้นแบบใหญ่
นี่เรียกว่าเอาประโยชน์จากเรื่องของด้านความมั่นคงนะมาเป็นด้านธุรกิจ ครับทำเหมือนของอเมริกาเหมือนกันเนี่ยแต่เดิมนะเป็นเรื่องของความมั่นคงนะเรื่องชิปเรื่องอะไรต่ออะไรนี่เป็นเรื่องความมั่นคงแล้วก็ตอนหลังเนี่ยมาเป็นธุรกิจโทรศัพท์ก็เหมือนกันไอ้อินเทอร์เน็ตก็เหมือนกันอ่า
ถูกครับ ครับ เขาก็พอเอาไปทำเนี่ยมันก็ช่วยทั้งเรื่องของ ปัญหาการจราจรการจัดระเบียบบ้านเมืองนะครับ
ครับ
การ ดูปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ว่ามีใครจะมาชุมนุมประท้วงมาทำอะไรต่างๆไอ้พวกนี้มันจับภาพหมด นะครับดูแลจัดการผู้คนมีแขก VIP เข้าไปในพื้นที่ไหนนะกล้องมันก็จะไป activate แล้วจับภาพ นะ VIP เหล่านั้นได้เข้าไปในพื้นที่เขาก็ activate บอกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือตำรวจในพื้นที่ให้มา standby เอาหุ่นยนต์นะออกมาโชว์ตัวหน่อยมาเดินตรวจสวนสนาม <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
พวกนี้ทำให้เกิดประสิทธิภาพเกิดความประหยัดนะเรื่องการใช้พลังงานอะไรต่างๆเหมาะสมนะอันนี้ก็เป็นข้อดีอันหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาใช้หลายส่วนนะ แต่นี่คือทำไมผมถึงพูดถึง Smart City ก่อนเพราะว่านี่คือแหล่งรายได้หลักของ SenseTime นะครับ 40-50% แล้วแต่ปีนะขณะนี้ถ้าที่ผมไปดูตัวเลขเนี่ย นะครับ มาจากรายได้ของ การให้บริการ Smart City ของจีนเองนะอันนี้เฉพาะจีนนะ
โอ้ครับ
ครับ อันที่สองถ้าคุณสมยศชวนคุยเรื่องนี้ผมคิดว่าอันที่สองที่ทำให้ SenseTime เนี่ยมันโด่งดังก็คือผมต้องขอชื่นชมวิสัยทัศน์ของเขา เขาเป็นวิสัยทัศน์ที่เขียนไว้เลยนะว่าเข้าไปถึงนะ AI for a better future เขาเขียนอย่างนั้นเลยใช่ป่ะ
โอ้ครับ
นะปัญญาประดิษฐ์เพื่ออนาคตนะครับที่มันดีกว่า เท่ากับอะไรเขาไม่ได้ขายสินค้าเป็นชิ้นๆนะ เขากำลังขายระบบ ในการเข้าไปจับในการให้บริการ นะครับในหลายๆส่วนพวกนี้
ครับ
ลักษณะแบบนี้ ทำให้เขาสามารถแทรกตัว นะเข้าไป บอกว่าเอาประโยชน์นะครับหรือไปช่วยยกระดับอุตสาหกรรม ผมจำได้ว่าเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนเราเคยคุยเรื่อง AI นะครับแล้วผมก็บอกว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยจีนเริ่มทำนโยบาย นะ AI plus นะ นะครับไอ้ AI Plus เนี่ยคือการเอา AI แทรกซึมเข้าไปในอุตสาหกรรมต่างๆนะ
โอเคทุกท่านนะคะก่อนที่ทุกท่านหลับนะคะจะเล่นโอเกมต่อไปก่อนนะ
ก็เลย คอยทำให้
คะแต่พูดไม่พูดยาวเพราะว่าทุกท่านนะคะก็ต้องการนะคะ
ตัวตลาด นะตัวตลาด ของ SenseTime ใหญ่ขึ้นด้วย
ด้วยนะ เดี๋ยวนี้
ครับ
เพราะในเมืองจีนก็เป็นโรงงานของโลกถูกไหม
นะคะก็มีเนาะ รับประทานก่อน
ครับ
นะคะวันนี้มื้อญี่ปุ่นเลยนะคะ
นะครับ ก็ เป็นส่วนที่สอง
ญี่ปุ่นเลย
ส่วนที่สามเมื่อกี้ผมเกริ่นบางส่วนไปแล้ว
ประมาณ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวระหว่างนั้น
คือเรื่องแหล่งเงินทุน
ไปห้องน้ำนะคะให้ท่านเนาะ
แหล่งเงินทุนส่วนหนึ่งก็คือมาจากหน่วยงานภาครัฐ
แล้วก็ คือหลังจากทานข้าว
ครับ
นะก็มีเงินกองทุนในการให้ความช่วยเหลือ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็
นะครับ
เติมทีนะคะก็คือ
SenseTime ในช่วงที่ผ่านมาเป็น
พอเราไปดูนะคะ 3 ทุ่มแล้ว
เพราะว่าเข้าไปอยู่ในแผนพัฒนา AI แห่งชาติของจีน
โอ้
ยังมีเวลาที่ทุกท่านจะเล่น
เป็นระดับแรกๆเลย แล้วก็ได้เป็น
โอ้
AI Champion สมัยก่อนเราจะได้ยินแต่
อ๋อ
แล้วนะ
ครับ
คะก็เป็น
Product Champion นะเมื่อสักครู่สมยศเกริ่นอยู่ว่าโอ้
Product Champion ครับครับ ครับ
จีนมีการพัฒนาสตาร์ทอัพไงต่าง
โอนเลิฟนะ
ครับ
พอเป็นสตาร์ทอัพ
ด้วย
ส่วนของ SenseTime เนี่ยเขาบอกเขามุ่งเน้นเฉพาะ AI
เพราะว่า ทำ
อ๋ออ๋อไม่ใช่เฉพาะ
ถ้าหากว่าทุกท่านนะคะสนใจนะคะก็ส่งไปได้เลยสะดวกสบายนะคะ
เขาก็เลยกลายเป็น AI Champion รายแรกๆของประเทศจีน
โอ้ครับ
โยด้วยแล้วก็นะคะคือของโก
นะครับก็ คนก็รู้จักมากขึ้นรู้จักกว้างขวางขึ้น
อะไร ก็คือ ซื้อในราคาที่ขายส่ง
ส่งผลทำให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาจับมือเขาเต็มไปหมดนะ
ไป ซีเอสได้
อาลีบาบาเอ่ย
แล้ว วันที่เราถึงสนามบิน
ซอฟต์แบงค์ นะซอฟต์แบงค์ของญี่ปุ่น
เราก็แพ็คมา
อ่า
นะครับ
นะคะให้
เทมาเซกของสิงคโปร์
มาทยฟัน ครับ
ท่านก็ไปรับของด้วย
ควอลคอมของสหรัฐอเมริกา
ไม่ต้องกลัว
ครับ
พวกนี้ Big Tech
ไม่พอ นะคะ
ของโลกแหล่งเงินทุนของโลกนั้น
ตอนนี้ให้ทุกท่านลองชิมก่อน
มาจับมือก็ยิ่งทำให้
ลองชิมก่อนนะคะ
SenseTime มีแหล่งเงินทุนที่เพิ่มมากขึ้น
อยากให้ทุกท่านลองชิมเลยค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเงินทุนของ SenseTime ไม่ได้เป็นปัญหาหรือข้อจำกัดแต่ประการใดในช่วงหลัง
อันนี้
นะครับ
เราเรียกว่า
อันที่สี่
แอปเปิลนะคะอบแห้งนะคะแอปเปิลอบแห้งนะคือ
เขาอยู่บนพื้นฐานของการวิจัยก็เลยทำให้เขามีความเชี่ยวชาญ
กิ นแล้วไม่อ้วนนะกินเผ็ด
เฉพาะทางที่ดี นะครับแล้วก็สามารถต่อยอดได้
กินถุงหนึ่งเท่ากับ
อืม
นะครับ
เลยค่ะนะคะลองชิม
เมื่อกี้ผมเกริ่นแล้วเรื่องของระบบจดจำใบหน้าใช่ไหม
ครับ ครับ
เอาเข้าไปดูแลนู่นนี่
Face recognition ครับ
ใช่แม้กระทั่งธนาคารนะเดี๋ยวนี้ก็ใช้นะ โรงพยาบาลก็ใช้นะ
ใช้ทำอะไรฮะ
คนไข้เนี่ย จะไปลงทะเบียน
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวนี้ในเมืองจีนเนี่ยลงทะเบียนไม่ใช่เอารองเท้าไปเรียงต่อๆกันแล้วนะ เขาใช้สแกนใบหน้าครับ
<laughs> โอ้ครับ
แล้วพอคนไข้จะเข้าโรงเข้าห้องตรวจพบหมอเนี่ย
อ๋อ ครับ
สแกนใบหน้าครับ
อ๋อใช้
ประวัติคนไข้ก็จะขึ้นที่หน้าจอของหมอ หน้าจอคอมพิวเตอร์ นะครับว่าง่ายๆนี้เขาก็มีรายได้จากการขายตัวระบบซอฟต์แวร์ต่าง
คล้ายๆ biometric ฮะครับ
ๆใช่ครับ
ครับ
นะครับ นะธนาคารก็เช่นเดียวกันเห็นไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวนี้เราตัว virtual banking เราก็
ครับใช่
ต้องบอกว่า
สแกนหน้า
สแกนหน้า
อืม
เขาเนี่ยสามารถ verify และสร้างความชัดเจนความแม่นยำในเรื่องใบหน้าได้ดี
โอ้นี่มาจากซอฟต์แวร์ของ
คนก็เลยใช้บริการได้เยอะ
SenseTime นี่เองโอ้เพิ่งรู้นะ
โอ้ในเมืองจีนใช้เยอะมากเลยครับอันนี้
ครับ
นะครับ
อืม
ระบบของเขายังเอาไปจับพวกนะรถราที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหรือเอาไปต่อยอดนะเกี่ยวกับรถยนต์ไร้คนขับ
ครับ อืม
นะเพราะไอ้รถยนต์ไร้คนขับมันก็ต้องมีระบบการจับภาพใช่ไหมมันวิ่งไปที่ไหนมันจะต้องรู้ว่า
ครับ
โทษนะข้างๆมีอะไรมีคนข้ามไหมมีอะไรต่างๆและสามารถแยกความแตกต่างได้
อ่า อืม
นะครับมีอยู่อันหนึ่งผมเคยไปดูแล้วผมชอบมากเลย
อะไรครับ
เขาเอา AI SenseTime เอา AI เข้าสู่สถาบันการศึกษาครับ
อืมทำไงเนี่ย
เขาไปติดตั้งกล้องในห้องเรียน กล้องเนี่ยจะจับภาพนักเรียนนักศึกษา ว่าในระหว่างการเรียนเนี่ย นะนักเรียนนักศึกษาเหล่านี้
อืม
คุณหยิบโทรศัพท์มาใช้กี่ครั้ง
โอ้
คุณใส่ใจในการเรียนไหม
อืม
คุณหลับกี่รอบอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับแล้วพอ สอนเสร็จปุ๊บนะเขาสามารถที่จะกด นะ
ท่านจะไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ
เพื่อที่จะ เหมือนกับว่า
เดี๋ยวท่านของแห้งเลยค่ะ
วัดและประเมินผล นะครับนักเรียนนักศึกษาได้เลย
ว่า โอ้
นักเรียนนักศึกษาคนไหนนะครับอาจจะไม่ใส่ใจเรียนใช้โทรศัพท์มือถือนานครูก็อาจจะเรียกมาตักเตือน
สนใจ ครับ อ๋อครับ
นะ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ
โอ้โห ก้าวหน้าถึงขนาดนี้
เขาเก็บประวัติด้วยครับ
<laughs> อืม
ตอบที่สองนะคะให้ลองชิมดู
เช่นเขาสังเกตว่าเอ๊ะ ถ้าเด็กๆนะเกิดว่า
นะคะก็คืออะไรนี้เลยค่ะนี่ค่ะ
หลับเป็นประจำเลย
ไวน์ดำนะคะเทียนสตาร์มาจากซินเจียงเลยค่ะ
อืม
เขาก็มี record ปุ๊บเขาเรียก
ทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านลองชิมดูเลยเขาก็จะเป็นห่อๆเล็กแบบนี้
ผู้ปกครองนะมาเตือน ให้ไปดูหน่อยที่ว่า ลูกของคุณน่ะตอนอยู่บ้าน
ลองชิมดูอันนี้ ทั้งหมดนะคะ
กลาง
ทำอะไร
ก็คือ low sugar ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ
คืนนอนกี่ โมง ไปเล่นเกมมากเกินไปหรือเปล่า
<laughs> ครับ อืม
นะ แล้วก็ค่อยปรับระบบเพื่อให้คนเหล่านี้นะเข้าไปอยู่ ใน ระบบการเรียนที่เหมาะสม
ไปมัวแต่สนใจเอ็มไอ Roman Empire มากเกินไป
อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
<laughs> ครับ
ครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญผมคิดว่า SenseTime ณ ขณะนี้ไม่ได้อยู่เฉพาะในเมืองจีนครับเมื่อกี้ผมบอกว่าโอ้ยเขาอยู่กับ smart city เขานู่นนี่ในเมืองจีนแต่เขาไปต่างประเทศเขาออกไปต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นในญี่ปุ่นสิงคโปร์ใช่ไหมอย่างที่บอกแล้วนะกองทุนพวกนี้ก็มาจากในพื้นที่เหล่านั้น
อ่ะครับ ครับ
ตะวันออกกลางนี่ UAE ดูไบพวกนี้เป็นลูกค้ารายใหญ่ของ SenseTime นะ
โอ้
ในสหภาพยุโรปใช้เยอะเลยเดี๋ยวนี้
ครับเพราะอย่างกล้องของเสี่ยวมี่เนี่ย
ครับ
ผมว่าเขาใช้ตัวเนี้ย <laughs> นะเดี๋ยวนี้
ระบบเหมือนกันเลย
ระบบเหมือนกันเลยฮะน่าจะใช้ระบบของ
ใช่ครับ ใช่ครับมันเชื่ อมกันนะครับ
ที่มันมีการจดจำใบหน้าด้วยไอ้กล้องที่ใช้ในบ้านเนี่ยเป็น
ใช่ครับ
CCTV ของเราเนี่ยโอ้มันที่ตัวที่แพงๆนะฮะก็มี AI เนี่ยก็จะจดจำใบหน้าเราด้วยอืมครับ
ครับ ในญี่ปุ่นเนี่ย บริษัทข้ามชาติรายใหญ่รายหนึ่งที่เราคุ้นเคยก็อย่างเช่น Honda ก็เป็นพันธมิตรกับ
อ่า
SenseTime
โอ้
นะครับเพราะว่า SenseTime ก็มีระบบเรื่องของจะเรียกว่า
นี่
Sense Drive เรื่อง
เออ
เหมือนกับรถไร้คนขับเรื่องอะไรต่างๆหรือไม่ไร้คน
นี่หลายคนบางที หลายคนเอาพูดเรื่องนี้พอดีดร.ไพจิตรพูดเนี่ยหลายคน
ครับ
แค่ความเข้าใจคลาดเคลื่อนของหลายคนหลายคนคิดว่าเออรถยนต์จีนไอ้รถยนต์ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีผลิตในจีน <laughs> หารู้ไหมว่าอย่างสมมติว่าผมเท่าที่ผมสังเกตดูนะที่กวางโจวเนี่ยจะเป็นเมืองของ Honda เลยล่ะ <laughs> ใช้แต่ Honda ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็ที่ไปที่แถวซัวเถานะแถวนั่นนะก็จะเป็นเมืองของนิสสันเลยล่ะทั้งเมืองโอ้โหทั้งประเทศอะเรียกว่าประเทศหนึ่งอะ
ครับ
<laughs> ครับก็ผลิตในเมืองจีนทั้งนั้นใช่ไหมครับ
บริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นเข้ามาจีน นะหลังจากที่ ยุโรปเข้ามาบุกไม่นาน
อ๋อครับ
คือแน่นอน Volkswagen เข้ามาก่อนพอยุโรปเริ่มเข้ามาเนี่ยญี่ปุ่นก็บอกว่าญี่ปุ่นไม่อยากเข้ามานะช่วงแรก
อ่าออกมาจาก อ่าครับดูได้ครับ
แต่ญี่ปุ่นบอกเฮ้ยทนไม่ได้ละถ้าผมไม่ขยับเข้าจีนเนี่ยผมเสร็จผมจะเสียตลาดใหญ่ขนาดนี้
เสร็จเสร็จ อืม
ในอนาคต จึงยอมเข้ามา
มณฑลหนึ่งก็เท่ากับประเทศหนึ่งอ่ะ
ครับแม้กระทั่งตอนหลังเนี้ยเราเคยคุยกันเนี่ยโตโยต้าเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำในเรื่องของพลังงานไฮโดรเจนใช่ไหม
อ่า ครับ
ก็ยังมาจับมือกับจีนแล้วจีนก็เอาพลังงานเทคโนโลยีต่างนี้มาต่อยอดจนกระทั่งเริ่มใช้อย่างแพร่หลายในช่วงหลัง
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับ
อ๋ออ๋อ
อันนี้
ญี่ปุ่นคิดได้ญี่ปุ่นเริ่มต้นแต่จีนทำสำเร็จ <laughs> หรือว่าจะว่าอย่างนั้นเลยล่ะเอางี้เลยอืม
ครับ ถูกครับเพราะว่าญี่ปุ่นอาจจะบอกว่าโตโยต้า ไปจำกัดตัวเองอยู่เฉพาะกับรถยนต์โดยสาร
ครับโตโยต้าเริ่ม อืม ครับ
รถยนต์โดยสารนั่ง นะฮะแต่จีนบอกไม่เป็นไรระบบแบบนี้ใช่ไหมคุณต้องการความปลอดภัยคุณต้องมีรถขนาดใหญ่นั้นเขาไปเริ่มจากรถบรรทุกรถไฟ
โอ
นะ
้
รถเมล์ประจำทางในเมืองใหญ่ๆอย่างปักกิ่งอย่างไรต่างๆเดี๋ยวนี้เป็นพลังงานไฮโดรเจนเยอะเลยนะ
อ๋อครับ อ๋อครับอ๋อเป็นความรู้ใหม่
ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะ
ไม่ใช่ฟ้าแล้วนะเป็นรถยนต์ไฮโดรเจนแล้วนะโอ้นี่
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีคนไม่ค่อยพูดนะในเมืองไทยเนี่ยยังไม่พูดถึงเรื่องนี้ <laughs> ผมคิดว่าเนี่ยมัน
ครับ
ล้าสมัยบางทีตามข่าวไม่ทันอ๋อเป็นไฮโดรเจนแล้วนะไม่ใช่เป็น
ครับ ผมเล่าให้ฟังว่า Qualcomm ก็ยังของอเมริกาก็ยังเป็น partner ใช่ไหม
อ๋อครับ
แม้กระทั่งสถาบันการศึกษาอย่าง MIT
อ่า
ก็ยังเป็น partner กันกับ SenseTime
โอ้
นะเป็นนั้นเข้าไปทั่วทั้งในระดับงานวิจัยก็ดีทั้งในระดับเรื่องของเชิงการตลาด
อืม
นะครับแล้วก็เชิงของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกัน
ครับ
นะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องพูดถึงคือวันนี้ พอเขาประสบความสำเร็จทำนู่นทำนี่ปุ๊บ ผมเกริ่นไปแล้วว่าเขา SenseTime เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ตอนเข้าไปเนี่ย นะระดมทุน IPO ครั้งแรกเนี่ยออกมา 7,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐครับ
โอ้โห
ทำลายสถิติเป็นบริษัท AI ในช่วงเวลานั้นนะที่ใหญ่ที่สุด
โอ้โห ของโลกเลย
นะคะคือ
นะครับ
ครับ
เมล็ดทานตะวัน
อันนี้ก็เป็น
นะคะที่สี่นะคะ
อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจรวมทั้งส่วนสุดท้ายที่ผมอยากจะปิด
คือเม็ดทาน นะคะพุทรา
ผมว่าความสำเร็จส่วนหนึ่ง
ยับวอลนัทนะคะ
เกิดขึ้นจากการพัฒนา
นี้นะคะคือเม็ดใหญ่
ให้ตัวระบบนิเวศ
อย่างแบบนี้นะคะเดี๋ยวค่อยแจ้งนะคะคือแต่ละชุดเขามีกี่ถุงแล้ว
ทางด้าน AI ของจีนเนี่ย
ครับ
ก็มีกี่ถุงได้ให้กับทุกท่านนะคะ
นะครับที่มันดี แล้วมันก็ถูกแทรกซึมเข้าไป
ท่านจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรนะคะเวลา
เชื่อมกับ ระบบดิจิตอลนะไปเชื่อมกับแม้กระทั่งหุ่นยนต์ในยุคหลังอะไรพวกนี้นะ
อืมครับ
โอ้ยมันเลยทำให้ตลาดที่มันใหญ่กว้างขวาง
ใช่
นะครับเพิ่มมากขึ้น
กินแล้วก็แบบสวยดีตลอด
นะ ซึ่งผมคิดว่ามันก็เลยทำให้ตัว SenseTime เนี่ย ประสบความสำเร็จและเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากขึ้นไปด้วยครับ
ครับ
นะครับ
เท่าที่ดูเนี่ยก็บอกว่าอย่าง แอปหลายแอปนี่ก็ใช้เยอะมากเลยนะฮะของ Xiaomi ของ Snapchat นะ Snapchat นี่ก็ใช้
ครับ
<laughs> ก็ใช้ของ SenseTime นะซึ่งโอ้โหตัวนี้คือว่าเป็น ว่าเป็น สตาร์ทอัพที่ทำได้ประสบความสำเร็จแล้วก็คือมันใช้ทั่วเลยทุกอย่างเลยนะฮะแล้วแต่เดิมเนี่ย <laughs> อย่างที่ดร.ไพจิตรพูดนะว่าอาจจะดูว่า จะจับดูว่าจับหน้าคนที่ปิดหน้าใส่แมสในฮ่องกงที่ประท้วงเนี่ยเป็นใครบ้างแต่เดิมเราจะไม่รู้เลยล่ะมันจะ
ครับ ครับ
บอกไม่ได้เป็นใครหน้าทางหมดแต่พอมาเจอไอ้แอปพลิเคชันนี้สามารถบอกได้เลยว่าระบุ identity ระบุตัวตนของคนเหล่านั้นได้ชัดเจนนะซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
เป็นวิธีการที่โอ้โหแล้วก็ทำได้เป็นแสนคนเลยอย่างที่ท่านพิจิตรว่า
ครับ ใช่ครับ
ครั้งหนึ่งจอเนี่ยจอถ้าผมว่ามีคนพืชอยู่ใน เวลาวันที่1 ตุลาเนี่ยนะอยู่ที่สนามบินหรือสถานีรถไฟหรือสถานีรถยนต์ขนส่งเนี่ยนะแสนคนเนี่ยจับได้หมดเลยนะฮะ
อ่า ครับ ครับ
โอ้โหเป็นเรื่องที่
อันหัวใจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังนะคุณสุยศครับผมแชร์นิดเดียวก็คือเขาเนี่ยมีระบบประมวลผล
มหัศจรรย์ ครับ
ที่รวดเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
โอ้ไม่ใช่ว่าเก่งในแง่จำแล้วยังเร็วอีก
นะครับ เร็วฮะเร็วเขาบอกว่าระบบประมวลผลเขาเนี่ย มันเร็วใกล้ควอนตัมเข้าไปทุกที
โอ้ครับ
นะ
สตรอเบอรี่
ตั้งไอ้ตัวศูนย์ประมวลผลเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่เซี่ยงไฮ้อยู่ที่เขตหลิงกังเป็นเขตพิเศษหลิงกัง
อ๋อที่ลิงกังนะครับ
สตรอเบอรี่แห้ง
ครับ
กินกับนม
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยบลีดสินค้าเยอะแยะเลยหมากลงหมากรุกหมากโกะหมากอะไรต่างๆนะแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยท้าชนกับคนทั่วโลก
อ๋อครับ
ว่าหมาก ตัวหุ่นยนต์ของเขาของ SenseTime เนี่ยนะเก่งและเร็วที่สุดในโลก
อ๋อหุ่นยนต์ อ๋อเขามีหุ่นยนต์ด้วยนะตอนนี้มีหุ่นยนต์เป็นมี
เจ๋งที่สุดในโลก
robot แล้วนะฮะ
มีด้วยไม่ไอตัวหมาก
อ๋อ
โกะหมากโกะหมากรุกหมากอะไรเงี้ย
พาโกะ อ่าครับครับ
นะครับเขาก็มีไอ้ตัวระบบการประมวลผลอยู่ backup ข้างหลัง
แอม อ๋ออ๋ออ๋อครับ
นะเราก็สามารถเล่นกับมันได้แต่มันมีหลายระดับนะมันเราสามารถเลือกระดับได้ซื้อมาเครื่องหนึ่งเนี่ยเราก็เล่นกับมันแต่เราแทนที่จะแข่งกับลูกหลานเรา
เป็น
เราเล่นกับลูกหลานเราเล่นกับหุ่นยนต์แทนครับ
เรา เล่นกับหุ่นยนต์อ๋อเล่นกับไอ้แอปเนี่ยนะฮะ
ครับครับเอาตั้งแต่แบบมือสมัครเล่นไปจนถึงมืออาชีพมีหลายระดับ
อ๋อมีระดับให้ด้วย
ใช่ครับ
<laughs> ครับครับ
ครับ
หมดเวลาพอดีโอ้มีเรื่องราวหลายเรื่องราวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องมาคุยนะที่อยู่ที่ฉงชิ่งเนี่ยมีอะไรน่าสนใจเสียงแว่วๆเขามาผ่านในรายการสดๆให้เราได้ยินอยู่
ครับ ครับ <laughs> ต้องขอโทษด้วยครับได้ครับ
ขอบ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับ
ครับครับยินดีครับครับสวัสดีครับ